เรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบ vibe ชอบ visual ของเรื่อง visual หมายถึงภาพองค์รวมของเรื่องนะมันให้ความรู้สึกแบบเป็นอนิเมะก็ได้เป็นหนังสั้นก็ได้เป็นการ์ตูนก็ได้ลองฟังดูแล้วกันเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าประตูสู่อีกโลกครับ มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาคารแห่งหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นละกันก่อนจะเล่าเรื่องอาคารได้ขอเกริ่นคร่าวๆก่อนว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีกฎหมายอยู่ข้อหนึ่งว่าถ้าแมนชั่นสูงตั้งแต่7ชั้นขึ้นไปคือถ้าสร้างเกิน7ชั้นนะจะต้องมีลิฟต์คือเป็นกฎบังคับเลยดังนั้นเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแมนชั่นของคุณโชจิโชจิคือตัวผู้เล่านะแมนชั่นที่เขาอยู่เนี่ยมันสูง8ชั้นเท่ากับมีลิฟต์แน่นอนคือแมนชั่นเนี้ยมันมีลิฟต์อยู่1ตัวซึ่งตัวคุณโชจิเองเขาก็อาศัยอยู่ที่ชั้น6คือพูดได้เต็มปากเลยว่าเขาแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบันไดของตึกเนี่ยอยู่ตรงไหน <laughs> เพราะเขาใช้แต่ลิฟต์แน่นอนถ้าใครอยู่ชั้น6ก็คงไม่คิดจะใช้บันไดอะเนาะพอเขาอยู่ชั้น6เขาก็ไม่อยากจะใช้บันไดด้วยเช่นกันตัวคุณโชจิใช้ลิฟต์ขึ้นและลงทุกวันทุกวันจริงๆคือเขาใช้ชีวิตไปข้างนอกก็ต้องขึ้นลงลิฟต์อะเนาะเขาใช้ลิฟต์ทุกวันไม่เคยขึ้นบันไดเลยจนกระทั่งวันหนึ่งมันเกิดเหตุการณ์หนึ่งและการที่ทำให้ตัวของคุณโชจิเลิกใช้ลิฟต์เลยอะแบบไม่ใช้อีกเลยอะยอมหันไปใช้บันไดแทนแม้ว่ามันจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตามวันนั้นที่เกิดเรื่องอะเป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งเนี่ยแหละแต่เป็นวันที่ตัวของคุณโชจิเขาไม่มีเรียนเขาเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยนะคือคุณโชจิเขาก็หิวข้าวเนาะแล้วก็ตัดสินใจจะออกจากห้องเพื่อไปหาข้าวกินตอนเวลาประมาณเที่ยงซึ่งแน่นอนเขาก็ต้องไปกดลิฟต์เพื่อที่จะลงไปที่ชั้นหนึ่งคือจังหวะนั้นเองที่เขากดลิฟต์ลงมาเนี่ยเขาก็เห็นว่าตัวเลขมันอยู่ที่ชั้น8ซึ่งมันแปลว่าลิฟต์อยู่บนชั้นบนสุดที่ชั้น8แล้วก็นานประมาณหนึ่งมันแปลได้ว่าน่าจะมีคนลงลิฟต์มาด้วยเขาก็กดปุ่มแล้วก็ยืนรอลิฟต์อยู่นั่นแหละพอประตูลิฟต์เปิดออกก็เป็นอย่างที่เขาคิดเลยมีคุณป้าวัยกลางคนคนหนึ่งแล้วกันยืนอยู่ในลิฟต์ซึ่งตัวโชจิก็คุ้นเคยเขาเรียกอะไรคุ้นหน้ากับคุณป้าคนนี้ประมาณหนึ่งเพราะว่าคุณป้าเขาก็อาศัยที่ชั้น8เนาะมันก็จะแบบมีจังหวะที่ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ผ่านหน้ากันอยู่บ่อยๆครั้งตัวของคุณโชจิเขาก็โค้งศีรษะทักทายตามมารยาทแล้วก็เดินเข้าไปในลิฟต์มองดูที่ปุ่มกดชั้นของลิฟต์เนาะก็เห็นว่าชั้นหนึ่งถูกกดไว้ละเขาก็โอเคเดินเข้าไปข้างในลิฟต์แล้วก็ยืนรอประตูลิฟต์ก็ปิดลงและลิฟต์ก็ค่อยๆวิ่งลงไปข้างล่างเรื่อยๆแต่หลังจากนั้นไม่นานลิฟต์ก็ไปหยุดอยู่ที่ชั้น4มี ผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้าลิฟต์มาแล้วกันลักษณะน่าจะเป็นพนักงานส่งพัสดุตอนเนี้ยในลิฟต์มีอยู่ทั้งหมด3คนจุดหมายปลายทางทั้ง3คนเหมือนกันก็คือชั้น1จังหวะที่ลิฟต์ลงมาเรื่อยๆอยู่ดีลิฟต์ก็หยุดกึ่งมันหยุดอยู่ที่ระหว่างชั้น3กับชั้น2ทั้ง3คนมองหน้ากันว่าแบบลิฟต์ค้างโชจิก็แบบเกิดอะไรขึ้นวะ อะไรเงี้ยแต่ด้วยความสงสัยว่าไฟดับหรือเปล่าแต่ก็ไม่น่าใช่เพราะว่าถ้าไฟดับลิฟต์น่าจะต้องดับด้วยแต่ตอนนี้ไฟติดปกติดีตัวโชจิก็เลยมองหน้าทั้งสองคนเนาะว่าแบบเออเอาไงดีครับอะไรอย่างงี้ทั้งสองคนก็ทำได้แต่ส่ายหน้าแบบไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงกลายเป็นว่าทั้ง3คนทำได้เพียงแค่ยืนรออยู่ภายในลิฟต์จนเวลาผ่านไปประมาณ 2-3 นาทีก็ยังคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะชายที่เป็นพนักงานส่งพัสดุเนี่ยตัดสินใจกดปุ่มฉุกเฉินเพื่อติดต่อคนดูแลว่าช่วยด้วยครับมีคนติดอยู่ในลิฟต์ครับอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีเสียงตอบรับจากฝ่ายฉุกเฉินเลยแม้แต่นิดเดียวคือไม่มีใครตอบกลับมาเลยแหละไอ้ชายพัสดุก็แบบ อะไรวะเนี่ยแบบต้องไปส่งของอื่นต่ออีกอะไรเงี้ยคือลักษณะแบบเบื่อเซ็งแล้วอะจนเวลาผ่านไปได้ประมาณ5นาทีคือมันไม่ใช่แล้วเวลานานนะแต่มันเป็นระยะเวลาที่เริ่มทำให้คนคนหนึ่งที่ติดอยู่ในลิฟต์เนาะเกิดความวิตกกังวลเกิดความเครียดสะสมได้ละตอนเนี้ยทั้ง3คนคิดมากไปหมดว่าลิฟต์จะตกอีกไหมจะติดเมื่อไหร่จะอะไรยังไงคือพูดอะไรไม่ออกหน้าตาเริ่มเครียดเริ่มมีสีหน้าของความวิตกกังวลจังหวะนั้นเองจู่ๆลิฟต์ก็กึ่งแล้วก็เริ่มวิ่งอีกครั้งหนึ่งเว้ยตัวคุณป้าก็อ่ะลิฟต์ติดแล้วแต่สิ่งที่มันทำให้ทั้ง3คนต้องหันมามองหน้ากันแบบตกใจคือแทนที่ลิฟต์อ่ะมันจะลงไปที่ชั้น1ใช่ปะมันกลับวิ่งขึ้นเว้ย3 4 5 6ติ้งไปอยู่ที่ชั้น7ประตูลิฟต์ก็ค่อยๆเปิดออกตัวโชจิก็มองไปข้างนอกลิฟต์เนาะว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะคือปกติไม่เคยเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ขึ้นเด็ดขาดเขาอยู่นี่มานานแล้วก็ใช้ลิฟต์ทุกวันเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เกิดเหตุอะไรอย่างนี้ขึ้นตัวคุณป้าเขาก็พูดขึ้นมาต่อว่าเอาไงอะอยู่ในลิฟต์ป้าว่าไม่ค่อยปลอดภัยนะแล้วก็เดินออกจากลิฟต์ไปเลยเว้ยตัวของพนักงานส่งพัสดุก็พูดว่าจริงครับลิฟต์อาจจะเกิดเพี้ยนขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้พวกเราลงบันไดกันดีกว่าครับทั้งสองคนก็เดินจากลิฟต์ไปเหลือแต่คุณโชจิที่ยังคงยืนอยู่ในลิฟต์ซึ่งตอนเนี้ยโชจิเริ่มคิดในใจแล้วว่าโอเคประตูลิฟต์ยังไม่ปิดเอาไงดีวะถ้าเราไม่ออกไปเราจะถูกขังในนี้ได้เผลอๆอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยซ้ำเพราะว่าลิฟต์จะตกจะค้างเราไม่รู้ได้เลยเว้ยตัวเขาได้ตัดสินใจเดินออกจากลิฟต์ตามสองคนนั้นไปแต่ทันทีที่ตัวโชจิก้าวออกจากลิฟต์เขารู้สึกแปลกๆเว้ยเหมือนมันสัมผัสอะไรได้บางอย่างที่มันแปลกๆตอนเนี้ยเขาอยู่ที่ชั้น7ใช่ป่ะแต่เขารู้สึกว่าชั้น7ปกติมันไม่ได้มืดขนาดนี้มันต้องมีแสงแดดดินี่เวลาเที่ยงแล้วไฟชั้นมันก็ต้องติดดิวะแต่ทำไมเขารู้สึกว่ารอบๆตัวเขาเนี่ยมันมืดเหลือเกินมันมืดแล้วก็มองอะไรไม่ค่อยชัดแบบแปลกๆ มันทำให้เขาย้อนกลับมาคิดว่าหรือไฟดับหรือไฟตกแต่ไม่คือหันกลับไปมองลิฟต์ลิฟต์มันก็ยังคงสว่างอยู่อย่างนั้นก็เลยมองว่าไม่น่าใช่ไฟดับหรือไฟตกเพราะถ้าตกจริงหรือดับจริงลิฟต์ไม่น่าจะสามารถขึ้นมาที่ชั้น7ได้แต่นั่นแหละตัวโชจิยังคงรู้สึกถึงความแปลกประหลาดบางอย่างแต่บอกไม่ได้นะว่าไอ้ที่รู้สึกคืออะไรก็เลยตัดสินใจเดินออกไปมองรอบๆก่อนหมายถึงว่าเดินออกจากลิฟต์ไปมองรอบๆตัวโชจิก็แบบเฮ้ยเกิดอุทานเพราะว่าตัวเองสัมผัสได้ถึงความแปลกประหลาดที่ รู้สึกก่อนนั้นเนี่ยได้แล้วคือท้องฟ้ามันเป็นสีแดงเว้ยสีแดงแบบ Vanilla Sky แบบพระอาทิตย์ตกอะคืออย่างที่บอกว่าตัวของโชจิออกมาจากห้องไปที่ลิฟต์เพื่อจะไปหาข้าวกินตอนเที่ยงซึ่งมันเป็นไปได้เลยที่การติดลิฟต์แค่5นาทีถึง10นาทีออกมาจะกลายเป็นตอนเย็นเป็นไปไม่ได้แล้วฟ้าแดงที่เนี่ยมันไม่ได้แดงแบบสวยงามแบบ Vanilla Sky ที่ว่านะสีอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงแต่ Vanilla Sky มันต้องประกอบด้วยเมฆมันถึงจะสวยถูกปะแต่เนี่ยมันไม่มีเมฆเลยเว้ยไม่มีเมฆไม่พอไม่มีดวงอาทิตย์ด้วยซ้ำมันเป็นแค่ฟ้าที่แดงแค่แดงแหละตัวเขาก็เลยแบบเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยแบบมันแปลกไปหมดอะตัดสินใจก้มหน้าลงไปดูข้างล่างบ้างเผื่อจะเจอผู้คนให้มันรู้สึกสบายใจขึ้นบ้างแต่พอก้มลงไปข้างล่างไม่เจออะไรเลยเว้ยคือมันเป็นความมืดสนิทแทบจะมองไม่เห็นขอบถนนที่อยู่ที่พื้นถนนด้วยซ้ำแล้วก็ไม่มีไฟสักดวงไฟทางไฟหอไฟตึกไม่มีอะไรเปิดสิ่งเขาเรียกอะไรไม่มีสิ่งใดที่ให้แสงสว่างเลยพอมองขึ้นมาหน่อยจากถนนไปที่ทางด่วนโดยปกติทางด่วนต่อให้วันหยุดวันทำงานหรือเวลาไหนก็ตามแต่อย่างน้อยมันต้องมีรถสักหนึ่งคันวิ่งอยู่บนทางด่วนเว้ยแต่นี่คือไม่มีรถวิ่งเลยสักคันแล้วชีวิตในเมืองอะเนาะมันต้องมีเสียงคนปั่นจักรยานเสียงคนคุยกันเสียงรถยนต์เสียงมอเตอร์ไซค์เสียงอะไรก็ตามแต่ที่เป็นเสียงของการใช้ชีวิตในเมืองแต่นี่คือทั้งหมดมันเงียบเงียบแบบเงียบบอกไม่ถูกคำที่คิดได้ก็คือมันไม่มีเสียงของสิ่งมีชีวิตเลยมันมีเพียงแค่ท้องฟ้าสีแดงกับพื้นข้างล่างสีดำคือเหมือนโลกทั้งใบเนี่ยมีแค่สีแดงกับสีดำตัวของโชจิเห็นอย่างนั้นก็ตัดสินใจค่อยๆเดินกลับไปที่หน้าลิฟต์เว้ยเขาหันไปมองลิฟต์มันดูปลอดภัยกว่าข้างนอกด้วยซ้ำและลิฟต์ยังคงส่องสว่างเหมือนเดิมเหมือนปกติที่มันเคยเป็นเขายืนคิดอยู่หน้าลิฟต์ว่าเอาไงดีวะกลับขึ้นลิฟต์หรือลงบันไดไปกับพวกป้าดีเขาตัดสินใจในวินาทีสุดท้ายกระโดดกลับเข้าไปในลิฟต์และประตูลิฟต์ก็ปิดลงคราวนี้ลิฟต์มันทำงานตามปกติ7 6 5 4 3 2 1 ติ้งทุกอย่างลงมาถึงชั้นหนึ่งได้แบบปกติไม่มีปัญหาอะไรเลยพอเดินออกมาจากลิฟต์เขาก็เดินมาหน้าตึกเนาะเขาก็เห็นว่าเอ้ยเออว่ะคนก็สัญจรไปมาปกตินี่ว่ะมีเสียงรถวิ่งท้องฟ้าสดใสยังคงเป็นท้องฟ้าของเวลาตอนเที่ยงเหมือนตอนที่เขาออกจากห้องใหม่ๆซึ่งวิวทิวทัศน์ทั้งหมดเป็นวิวทิวทัศน์ที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดีพอเริ่มรู้สึกโล่งอกเริ่มรู้สึกปลอดภัยเนาะเขาก็นึกไปถึงไอ้คุณป้าที่ลงลิฟต์มาด้วยกันกับไอ้คุณพี่ที่เป็น messenger ส่งของตัดสินใจว่าจะเดินไปรอเพื่อแบบว่าทักทายกันหน่อยว่าเนี่ยผมลงลิฟต์มาโชคดีที่ลิฟต์ไม่เสียอะไรเงี้ยไปยืนรอที่บันไดแต่ไม่ว่ารอนานแค่ไหนก็ไม่เห็นวี่แววของไอ้สองคนเนี้ยจะลงมาเลยเว้ยจนเขารออยู่ประมาณ15นาทีก็ไม่มีใครลงมาคือเนื่องแม้แต่แค่ชั้น7ลงมาชั้น1มันน่าใช้เวลาไม่เกิน10นาทีด้วยซ้ำหรือจะบอกว่าเขาเร็วกว่าลิฟต์ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ตัวคุณโชจิเริ่มกลัวละ เริ่มรู้สึกว่าไม่อยากอยู่ตรงนี้ละตัดสินใจเดินไปหาข้าวกินเพื่อจะสงบสติอารมณ์ตัวเองนั่นแหละและเหตุการณ์นี้แหละเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ตัวโชจิไม่กล้าขึ้นลิฟต์เลยจนกระทั่งเขาย้ายออกจากแมนชั่นนี้เว้ยเขาตัดสินใจที่ย้ายไปแมนชั่นที่มันไม่มีลิฟต์แล้วตอนเนี้ยมันกลายเป็นเหมือน trauma ในใจเขาอะที่ไหนมีลิฟต์เขาจะไม่ใช้เขาจะเดินเท่านั้นจะเหนื่อยแค่ไหนก็จะเดินเขาคิดเลยว่าไม่ใช่เขาคิดเขาสรุปด้วยตัวเองเลยว่าลิฟต์ได้บังเอิญพาเขาไปโผล่ที่ต่างโลกอะคือโลกไหนก็ไม่รู้อะและไอ้ป้ากับไอ้พนักงาน messenger คนนั้นก็น่าจะหลุดไปที่ต่างโลกแล้ว จบครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก่อนไปขอกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ใครยังไม่ Subscribe รบกวน Subscribe ให้ด้วยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเราแบบนี้อยาก support อยากสนับสนุนก็ Membership Super Chat Super Thanks ได้หมดเลยครับ หรือแค่เข้ามาดูเฉยๆ กดไลค์ กดแชร์ให้ก็ขอบคุณมากๆแล้ว คอมเมนต์ติชมแนะนำกันได้เต็มที่เลยครับ อย่าด่ารุนแรงเกินไปก็พอ เดี๋ยวทำใจไม่ได้